กลับมาจากถนนคนเดินแล้วนะจ๊ะ ได้กับข้าวมา แกงขี้เหล็ก ป้าชาวบ้านขายถุงละ 20 แกงบอน แกงโบราณ ยำหัวปลี นะคะ กับข้าว แล้วก็แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากราย ปลากราย เนื้อปลากรายขูดบ้านๆ เลยค่ะ นี่ ของว่างกินจริง ไส้อ่อนย่าง ปลาหมึกย่าง นี่นานๆ กินที คนละหนึ่งถุง ผักสดนะคะ ผักสลัด ซื้อมาสองอย่าง แล้วก็สับปะรดภูแลที่เป็นน้ำคั้นสด ไม่ผสมน้ำตาล แล้วก็สับปะรดหวานฉ่ำกรอบๆ เอาแบบเนื้อหนึ่ง เนื้อแบบอมเปรี้ยวอมหวาน กรอบๆ อร่อยอร่อย กินผลไม้นะคะ ผักผลไม้กินบำรุงร่างกาย อันนี้คือฉู่ฉี่ปลาทูค่ะ เอาตัวใหญ่ๆ มาหนึ่งตัว 70 บาท อันนี้ก็ผักถูกๆ 30 บาท 38 บาท ฉ่ำๆ อาหารเพื่อสุขภาพ